ช่วงนี้นะคะจอ 2K เนี่ยก็เปิดตัวกันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับตัวนี้ Dell ตัวนี้นะคะเป็นจอ 2K แล้วก็ 165 Hz เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
นี่เลยค่ะ S2721DGF จอ 27 นิ้วจาก Dell ค่ะ อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับ power นะคะ เป็นสาย HDMI สาย Display Port แล้วก็ USB Hub ส่วนนี้ก็เป็นใบการันตีการ์ด เป็นใบรับประกันนะคะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์วิธีการต่อต่างๆ คู่มือการใช้งานแผ่นบางๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันหน่อยนะคะ ว่ามันจะเกมเมอร์ขนาดไหน ด้านหน้านะคะก็ดีไซน์ก็จะดูแบบเรียบๆแต่ว่าดุดันนะคะ ถ้าดูจากฐานเนี่ยก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ สีก็ออกจะเป็นเทาเข้มๆสักหน่อยนะคะ ก็ดูแบบเท่ๆ แล้วก็สามารถปรับระดับได้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้มเป็นเงยนะคะ หรือว่าจะหมุนมาทางด้านนี้นะคะ ก็หมุนได้สุดๆนะด้านซ้าย หมุนขวา หรือว่าเราจะหมุนเป็นแบบ แนวตั้งแบบนี้นะคะ จอตัวนี้ก็ทำได้สบายๆเลยค่ะ ตั้งได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ แบบนี้ แล้วเราก็สามารถปรับระดับความสูงได้ตามการใช้งานเลยค่ะ ก็จะกดลงแบบนี้นะ มันก็จะลื่นๆขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้นะ มีโลโก้ Dell ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็จะทำออกมาล้ำๆ มีกลิ่นอายของ Alienware นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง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 แบบนี้นะคะ ลดหลั่นกันไป เหลื่อมๆทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มีฐานที่ดู โค้งๆ curve ๆแบบนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นแผงของการควบคุมนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่มแบบตัวจอสามารถหมุนได้แบบนี้นะคะ รอบทิศทางนะ แล้วก็กดลงได้นะคะ แล้วก็เป็นปุ่มแบบ 1 2 3 4 แบบนี้ค่ะสำหรับพอร์ตการใช้งานนะคะ ก็มีมาให้อย่างเยอะแยะและครบมากๆเลยนะคะ ช่อง 2 ช่องนี้จะเป็น USB Super Speed นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบหูฟัง ถัดลงมานะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้จะเป็นช่องเป็นปุ่มเปิดปิดของตัวมอนิเตอร์ตัวนี้ค่ะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น USB Super Speed นะคะ 1 2 นี่ก็จะเป็น USB Hub ไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นช่องสำหรับเสียงออกนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว HDMI ทั้ง 2 อัน แล้วก็เป็น Display Port ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสาย power ค่ะ สำหรับปุ่มตรงนี้นะคะ ถ้ากดเนี่ยก็คือเป็นการถอดตรงขาตั้งออก เราก็สามารถต่อเป็น VESA Wall Mount 100 คูณ 100 ได้นะคะสำหรับคนจะเอาไปตั้งเป็นผนัง หรือว่าจะเป็นต่อคอมต่อจอดูหุ้นหรือเทรดหรือพอร์ตหรือเอาไปใช้หลาย ๆ จอตรงนี้แกะออกไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันนะคะ ส่วนตัวจอเนี่ยพอเราต่อแล้วเนี่ยจะมีไฟ RGB ขึ้นตรงนี้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้ที่เขามีมาให้เนี่ยออกแบบเอาไว้เก็บพวกสายไฟ สายจอสายสำหรับไปต่อพ่วงกับที่ต่างๆ ตรงนี้ ตอนนี้เราก็เปิดใช้งานแล้วนะคะ สีสันเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะคะเรามาดูการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็กดปุ่มด้านหลังแบบนี้นะคะ ปุ่มล่างปุ่มแรกนะคะ ก็จะขึ้นเป็น preset mode นะคะ เป็น HDR เป็น response time เป็น dark stabilizer นะคะ แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้ ส่วนของ preset นะคะ เราก็สามารถปรับหน้าจอให้เข้ากับทุกเกมของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น FPS นะคะ MOBA แล้วก็เป็น RPG เป็น Sport หรือว่าจะเป็นเซตตามโหมดที่เราตั้งค่าเอาไว้เองนะคะ หรือว่าจะเป็น Comfort View เป็น Warm เป็น Cold เป็น Customize Color อันนี้ก็ทำได้ค่ะ แล้วยังมีการตั้งค่าต่างๆ ในตามนี้เลยนะคะ เป็น preset เราพูดไปแล้วเนาะ นี่ก็ Game Enhance เนี่ย ก็สามารถเลือกได้ว่าเป็น Time เป็น Frame Rate เป็น Display Agreement ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ที่เป็น AMD FreeSync Premium Pro ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเปิดหรือปิดได้ ตัวนี้มันจะเป็นสามารถ sync กับตัว G-Sync ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เป็น Response Time Response Time ตัวนี้เราก็จะเป็น Fast เนี่ย Fast เนี่ยคือช้าที่สุดแล้วนะคะ มันยังสามารถปรับเป็น Super Fast แล้วก็ Extreme ได้ด้วยค่ะ และส่วนที่เป็น Dark Stabilizer ก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าอื่นๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว brightness contrast นะคะ input ตัวนี้ที่เป็น display ก็จะเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นการปรับขนาดของภาพนะคะ นี่ก็จะเป็นให้เลือกเป็น 16:9 หรือว่าไซส์อะไรก็สามารถเลือกได้นะคะ หลักๆส่วนมากเขาก็ใช้ 16:9 กันเนาะ แล้วเป็น input color format นะคะ ก็เลือกได้ทั้ง 2 แบบแบบนี้นะคะ ตัวความคมชัดก็ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ หรือว่าจะเป็น Smart HDR นะคะ ก็เลือกได้ว่าจะไปใช้ทำอะไรเนาะ เป็น Movie เป็นเกม เป็น Display อันนี้ก็เลือกได้ หรือว่าจะปิดเราก็ทำได้ค่ะ แล้วก็เป็น Reset ก็สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นการตั้งค่าใหม่ก็กดตรงนี้ได้ค่ะ ส่วน Audio นะคะ ตัวนี้ก็มีระบบเสียงในตัวเราก็สามารถปรับได้นะคะ ก็ภาษาต่างๆเนาะ แล้วก็นี้ก็เป็นการตั้ง shortcut ก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้จริงกันดีกว่านะคะ ไฟก็เลือกเกมที่เป็น Flight Simulator นะคะ ซึ่งเราก็จะบินจากกรุงเทพไปสุวรรณภูมิกันนะคะ จากที่เห็นเนี่ย ถ้าดูตรงนี้นะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยมันก็สดใสนะคะ ก็สมกับเป็น IPS นะคะ ซึ่ง panel ตรงนี้เนี่ยก็ทำออกมาเห็นไหม สีก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วการใช้งานเนี่ยก็ไหลๆลื่นๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเทคโนโลยี FreeSync ที่เขาให้มานะคะ มันก็ทำให้ภาพในการเล่นเกมไม่ฉีกขาดนะคะ ส่วนตัวจอของเขาเนี่ยถึงมันจะไม่ใช่เป็นจอที่เป็น professional นะคะ ก็ยังสามารถเอามาทำงานที่มาดูค่าสีได้ก็ตามมาตรฐานที่ Dell เขาทำเอาไว้ได้ดีเลยค่ะ ก็สรุปกันหน่อยนะคะสำหรับ Dell นะคะ S2721DGF ตัวนี้นะคะ หน้าจอ 27 นิ้วนะคะ ความละเอียด 2K นะคะ แล้วก็หน้าจอ refresh rate 165 Hz เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็การใช้งานการดีไซน์การใช้งานก่อนก็คือออกมาได้ไหลๆลื่นๆนะคะ มีเทคโนโลยีต่างๆที่มารองรับไม่ว่าจะเป็น FreeSync หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็น HDR นะคะ แล้วก็ส่วนการดีไซน์เนี่ยเขาก็ดีไซน์ออกมาได้ดุดัน มีกลิ่นอาย Alienware สมกับเป็น Dell เลยล่ะ ส่วนราคา เขาติดมาให้ข้างหลังว่า 12,990 บาท ก็ลองไปหาซื้อหาดูกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ